ครับสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับผมอยู่กับช่อง BigKorn TV อีกแล้วเช่นเคยนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงแล้วนะครับ ก็เรามาดูกันต่อนะครับ ว่าตอนนี้เราขุดถึงไหนแล้วนะครับผมนะครับ จากคลิปที่แล้วเราจะอยู่ประมาณแถวนี้แหละครับ คลิปที่2เราก็จะยาวลงมาหน่อย ก็จะอยู่ประมาณนี้ ยังไม่ถึง ครึ่งทางด้วยซ้ำนะครับ ยังไม่ถึง100 เมตรด้วยซ้ำนี่ ต้องระวังนะครับ มันมีโอกาสที่จะแมคโครนะครับมันจะพลิกลง นาได้นะครับผมมันมีโอกาสมากนะครับ ต้องระวังต้องเดินระวังหน่อยนะครับ มันอันตราย ดินตัวนี้ก็ยังไม่แข็งดีนะครับ ก็ขุดไปเรื่อยๆครับ ขุดไปเรื่อยๆจนถึง700 เมตรนะครับผมขุดไปตามทางนี่แหละ มันเป็นทางเข้าไปนาของชาวบ้านนะครับผม นำมาขุด คลองข้างถนนนะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ ผมนี่ลงไปยืนตรงนาไม่ได้นะครับเพราะว่า ข้างล่างนะครับมันเป็น ตมนะครับผมมันเป็นขี้โคลนขี้ตมนะครับ ก็เลยลงไปไม่ได้ เพิ่งไปล้างตีนมานะครับก่อนถ่ายคลิปลองลงไปเดินละ อืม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  ป่านะ ตัวนี้มันหลุด หนึ่ง ตัวนั้น ตัวต่อขึ้นข้างล่างฟ้า ฟ้า นี่มันหลุด มันจะหลุด กลางออกให้เนี่ยกลางออกให้เนี่ย ติดต่อหาพี่ ปั้นหน้าสิ ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ